สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะวาดอะไรที่มันสบายหูสบายตากันนะครับ ดูแล้วอิ่มเอิบอิ่มใจนะครับ <laughs> มีความสุขสีชมพูนะครับอ่ากับ character มิซุฮาระจิซุรุนะครับ จากเรื่องสะดุดรักยัยแฟนเช่านะครับ บอกได้เลยว่าจิซุรุนี่โคตรจะน่ารักนะครับ <laughs> เราก็มาวาดกันเลยนะครับนี่โดยการมีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกครับแนวนอนคือเส้นตานะครับอย่าลืมเลยนะครับ และนี่คือเส้นด้านข้างแล้วก็มีหูนะครับนี่เป็นโครงหน้าคร่าวๆแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเกลี่ยนะครับนี่ พยายามวาดโครงหน้าให้มันแบบจิ้มลิ้มนะครับนี่พยายามบรรจงนะเพราะว่าใบหน้าเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับ แล้วนี่คือโครงตานะครับนี่ตาผมก็จะแบบให้มันกลมๆโค้งๆอย่างนี้เลยครับอ่า ไม่เอาตาสี่เหลี่ยมเล็กๆนะเพราะว่าจิซุรุนี่จะตาโตใสๆน่ารักนะครับนี่ประมาณนี้เลยครับพอเราได้โครงตาแล้วก็มาเติมขอบตากันนะครับนี่ค่อยๆขีดไปนะครับขอบตาดำอ่าเนี่ยขอบตาชั้นบนนะครับด้านบนแบบนี้เลยนี่แล้วก็ขอบตาล่าง อ่าเนี่ยพยายามไถๆตาหน่อยครับ นี่ เรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่านางเอกเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็ดูน่ารักไปหมดเลยนะครับเพราะว่า เอ่อคนเอ่อคนคนคนวาดเรื่องนี้เนี่ยคนเขียนเรื่องนี้เนี่ยเขาค่อนข้างจะศึกษาการดีไซน์เสื้อผ้านะครับแฟชั่นให้กับอ่าตัวเรื่องสะดุดรักในยายแฟนเช่านะครับใส่แล้วมันดูแบบ มันดูน่ารักไปหมดเลยอ่ะ <laughs> นี่ครับผมละอึ้งเลยนะถ้าถ้าเป็นผมคิด character แล้วมานั่งใส่เสื้อผ้าเองนี่ผมคงแบบหืม หนักใจเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นแนวสายแฟชั่นนะไม่รู้ว่าจะต้องวาดเสื้อไหนถึงจะดูแล้วถูกใจ <laughs> นี่แต่สำหรับ character เรื่องนี้นี่สาวๆใส่เสื้อใส่ชุดไหนแฟชั่นไหนน่ารักไปหมดเลยนะครับก็ไม่ต้องบอกเลยว่าทำไมผู้ชายถึงฮิตกันนะครับ <laughs> ถึงสะดุดรักแฟนใยแฟนเช่ากันไปหมดเลยนะนี่ <laughs> รวมถึงผมด้วยเนี่ย อ่าแล้วก็เติมปากยิ้มยิ้มแบบนี้นะครับนี่อาปากกว้างๆหน่อยอ่ะ <laughs> โอ้โหยิ้มแค่นี้ใจผมยังละลายเลยครับเนี่ยโอ้โห นี่วาดเองยังใจละลายได้นะครับแล้วนี่ก็คือเส้นหน้าผากนะครับแล้วถัดขึ้นไปคือเส้นโครงกะโหลกนะครับนี่นี่ก็โครงกะโหลกก็คือเหมือนกับประมาณเราเราเป็นหัวนะครับเป็นหัวของจิซุรุนะครับ พอเรามีสองเส้นนี้เราก็ทำการวาดทรงผมด้านหน้าครับด้านหน้ากับด้านข้างนี่ก็จะเป๊ะๆหน่อยครับปีเป๋นิดนึง นี่ประมาณนี้ นี่ เนี่ยครับ เราค่อยๆกะเอานะครับนี่ปุ๊บมันจะเป๋มันนิดหน่อยอ่าไปทางขวา อ่าประมาณนี้ ลากลงมา คืบขึ้นมานิดนึงเป็นจอนนี่ประมาณนี้ครับ ผมพยายามจะวาดให้มันดูน่ารักนะเพราะว่า character ตัวนี้ถือว่าวาดยากนะเพราะว่ามันจะต้องวาดให้มัน ดูแล้วถูกชะตาดูแล้วรู้สึกว่าเออมันน่ารักอิ่มเอิบยิ้มมีความสุขนะ <laughs> เนี่ยผมก็ชอบวาดสาวๆยิ้มยิ้มนะอ่าผมไม่ค่อยชอบวาดแอบหน้าเฉยๆบึ้งๆนะ <laughs> นี่เวลาสาวๆน่ารักน่ารักยิ้มแล้วรู้สึกว่าจิตใจผมมันเบิกบานนะ <laughs> นี่ โอเคครับ นี่ผมก็จะมาอ่าซอยเส้นผมสักหน่อยนะอ่านี่ ให้มันดูมี detail นะครับไม่ใช่เป็นก้อนๆนะอ่านี่ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่า เติมติ๊บเติมหน่อยลองลองกะดูได้นะว่าเราควรจะเพิ่มเสริมตรงไหนนี่ก็มีทรงผมแทรกขึ้นมาบ้างนะครับ พยายามกะกะให้มันดูอ่า ที่มาแหล่งที่มาของทรงผมนะว่าตรงไหนมันยื่นมาจากตรงไหนนะครับ อ่าพอเรารู้ที่มาแล้วเวลาเราเราวาดทรงผมมันจะได้วาดง่ายนะมันก็เป็นการสอนวาดทรงผมของอนิเมะนะครับการ์ตูน character มังงะอะไรพวกนี้นะครับ การวาดทรงผมเราก็ต้องดูแหล่งที่มาของทรงผมแต่ละเส้นนะถึงแม้ว่ามันจะเส้นไม่ใช่เป็นเส้นยิกๆย่อยๆนะครับเราก็ต้องพยายามดูนะว่าไอ้ก้อนนี้มันมาจากตรงไหนแล้วมันไปบรรจบตรงไหนนะครับถึงแม้เราจะลากเส้นหรือไม่นะครับเราต้องดูทิศทางของเส้นด้วยว่าทรงผมแต่ละเส้นมันมาทางไหนนะครับมันจะทำให้ทรงผมดูผิวแล้วก็สลวยนะครับโดยเฉพาะผมของผู้หญิงยาวๆอย่างเงี้ยครับ นี่มันก็จะมัดเปียแล้วก็แบบนี้ครับนี่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย อ่า โอเคครับ เนี่ยผมพยายามเติมใบหน้าให้มันเข้มๆหน่อยนะเพราะว่า หน้าตาเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสำคัญที่สุดแล้วนะครับสำหรับในการวาดรูปนะครับอ่าโดยเฉพาะการ์ตูนเนี่ยหน้าตาต้องพยายามเน้นๆหน่อยนะเพราะว่าถ้าวาดแล้วพลาดขึ้นมานี่ส่วนอื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับเพราะว่าหน้าตานี่คืออ่าตัวบ่งบอกแล้วนะว่าภาพเราจะสวยประมาณไหนนะครับอ่าถ้าหน้าตาเราดีเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับนี่เหมือนชีวิตจริงเลยอ่ะ <laughs> พูดแล้วก็เศร้านะครับ <laughs> แล้วนี่คือกางเกงในอ่านี่คือเส้นหน้าอกนะครับก็วาดหน้าอกตุ้มๆกลมๆเลยนะครับนี่วาดให้มันพอประมาณนะครับอ่า นี่พอประมาณของผมก็อาจจะเกือบๆแตงโม <laughs> ประมาณนี้นะครับให้มันสวยพอสวยๆนะครับเราก็ร่างโครงไป อ่าตรงนี้ผมก็จะวาดให้มันเป็นมือนะครับนี่ ค่อยๆเติมไปครับนี่คือนิ้วโป้ง อ่าโบกไม้โบกมือหน่อยลากๆไปก่อนนะครับยังไม่ต้องไปสนใจนะครับนี่นี่คือแขนท่อนล่างและนี่คือหัวไหล่แล้วก็เอาแขนท่อนบนมาเชื่อมเป็นข้อศอกเนี่ยประมาณนี้ครับนี่คือการร่าง anatomy อนาถานะครับเนี่ยเพื่อนๆต้องวาดตรงนี้ให้ชำนาญนะครับ ถ้าหากวาดโครง anatomy อย่างนี้ได้ชำนาญแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะวาดดัดแปลงท่าทาง character ให้เป็นในแนวทางที่เราชื่นชอบได้โดยง่ายเลยนะครับนี่แล้วถ้าหากทำอย่างนี้ได้จนชำนาญนะครับสิ่งที่จะทำให้เราเอ่อยกระดับนั่นก็คือเราไม่สะเอ้ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปดูแบบเลยนะครับเราแค่รู้ character ว่ามีเอกลักษณ์อะไรมีลักษณะแบบไหนมีรายละเอียดยังไงนะครับเราก็สามารถก๊อปเอารายละเอียด model sheet ของแต่ละ character เนี่ยมาใส่ในโครงของเราที่เป็น anatomy ได้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะให้ character ที่เราวาดเนี่ยขยับท่าทางได้ตามใจนึกนะครับ นะประมาณนี้แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นผมวาดทุกช่องนี่ผมก็มักจะบางครั้งก็อาจจะแบบไม่ชอบท่าทางที่ผมไปดูมานะผมก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามท่าต่างๆที่ตัวเองตัวผมเองชื่นชอบได้นะครับ นี่เนี่ยครับมันก็เป็น อะไรที่แบบว่าดีดีเลยนะครับสำหรับคนที่สามารถร่างโครงได้แม่นยำนะครับอ่า นี่ครับเราก็สามารถ ได้โครงที่ดีท่าทางที่เราชื่นชอบที่เหลือก็แค่แต่งเติมรายละเอียดตาม character ที่เรา ไปดูมานะครับอย่างตัวนี้ก็จิซุรุก็จะมีเสื้อ แฟชั่นแบบนี้แล้วก็ใส่เลยนะครับ ตรงนี้อาจจะเรียกว่าค่อนข้างจะยากนะเพราะว่า คือผมเป็นสายลวกนะ <laughs> สายลวกก็คือไม่ค่อยชอบวาดรายละเอียดนะครับแล้ว สำหรับแฟชั่นของจิซุรุเนี่ยเสื้อมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นลายย้วยนะครับโอ้โหลายย้วยเป็นอะไรที่แบบ ผมไม่ค่อยอยากจะวาดสักเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่โค้งไปโค้งมานะครับ อ่าแต่ว่าในเมื่อผมชอบ character ตัวนี้แล้วได้วาดแล้ว ก็ต้องลองสักตั้งนะครับนี่พยายามขี่นะครับนี่มันอาจจะแบบว่าเจอลมปลิวพัดขึ้นมานะครับนี่ร่างโครงไปก่อนนะครับจากนั้นก็เติมลายย้วยเลยครับนี่ครับนี่คือลายย้วยที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับนี่โค้งเป็นถ้ำเลย <laughs> แล้วก็แล้วก็ปลิวลมขึ้นไปครับอ่าเนี่ย ง่ายสุดก็อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เติมไปนี่มันจะดูเหมือนมันมันโดนลมจากข้างข้างล่างพัดขึ้นมาข้างบนนะแบบนี้เลยให้มันดูพลิ้วๆแล้วก็เติม detail ขีดๆไปนะครับตรงตรงอ่าด้านบนของถ้ำมันนะครับเนี่ยมันจะเหมือนถ้ำนะแล้วก็มี อ่าข้างบนอ่าประมาณนี้แล้วก็ค่อยเติมไป เนี่ยเป็นลายย้วยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> นี่ครับรอยย้วย อ่าเนี่ยเนี่ยพยายามย้วยย้วยย้วยไปด้านบนทำด้านล่างเสร็จก็มาทำด้านบนนะครับ นี่ด้านบนก็ง่ายๆเลยนะครับมันจะไม่มีมุมสักเท่าไหร่มันก็จะแบบเนี่ยเป็นโค้งๆไปอย่างนี้เลยนะเป็นครึ่งครึ่งวงกลมนะครับเนี่ยโค้งๆเลยง่ายๆเลยนะไม่ต้องคิดมาก เนี่ยแค่นี้ก็จะได้เป็นเสื้อแบบรอยย้วยละ อ่าเนี่ยประมาณเนี้ย โอเค เนี่ยค่อยๆแต่งไป อ่า ตรงนี้ก็เช่นกันครับ ตรงที่คาดนะครับ คาดตรงใกล้ๆกับไหล่ก็จะมีแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไร รอยย้วยเหมือนกัน โอ้โห เนี่ยครับ แบบนี้ครับ เนี่ยก็โค้งๆเหมือนถ้ำไปก่อนนะครับ โค้งๆ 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 แล้วค่อยมาเติม เติมฐานด้านบน อืม แล้วก็ตรงนี้เช่นกันครับ นี่โค้งๆไปนี่ก็มั่วเลยนะ <laughs> ข้อดีของการมั่วคือ เอ่อ เส้นที่เราได้เนี่ยมันจะเป็นธรรมชาตินะ เวลาเพื่อนๆดูเพื่อนๆจะมองไม่ออกเลยนะว่าผมวาดแล้วมันแบบเกร็งๆแข็งๆนะ มันจะดูแบบนิ่มนวลไปเลยอ่ะ เออ มันจะเนียนเลยนะครับ อ่า ถ้าผมไม่เฉลยว่าผมมั่วนะครับ ก็จะไม่มีใครมองออกว่าผมมั่วนะ <laughs> นี่ นี่ครับประมาณนี้เลย อ่า สวยงามครับ แค่นี้เราก็วาดรอยย้วยเสร็จแล้ว เราก็มาว่าเติมหน้าอกนะครับ นี่ผมก็พยายามวาดหน้าอกให้มันดูเน้นๆหน่อยนะครับ นี่ สวยงามครับ อ่า ตรงนี้จึงช่วงรักแร้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า เสื้อนะครับ ตรงช่วง ช่วงเสื้อ อ่า แขนเสื้อ อ่า เนี่ยประมาณเนี้ย ก็ย้วยเหมือนกันนะครับ มันก็จะแบบ อ่า วาดยากหน่อยนะครับ มันข้างบนจะโค้งไปโค้งมาโค้งนะครับ ค่อยๆโค้งไปนะครับ ถ้าเราวาดตรงนี้แล้วมองไม่ออกเราก็โค้งมั่วได้เลยนะครับ อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะต้องวาดเหมือนผมหรือเป๊ะอะไรสักขนาดนั้นนะ เพราะว่าการวาดรูปที่ดีนะครับ เราไม่ควรจะวาดให้มันเหมือนนะครับ เราให้วาดตามที่เรา เอ่อ คิดว่ามันดูดีที่สุดนะครับ เท่าที่ฝีมือเราตอนนี้ไปถึงนะครับ อ่า มันจะทำให้การวาดรูปของเราไม่ซีเรียสนะครับ แล้วก็สนุกนะครับ ดูครับ ดูลายดอกไม้ของผมนะครับ นี่ครับ ลายดอกไม้ผมยังมั่วเลย <laughs> ไม่มีความเนียบเลยครับ อ่า นี่ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นคนที่ชอบรายละเอียด เพื่อนๆก็น่าจะ เอ่อ ค่อยๆเนียบได้นะครับ ส่วนของผมนี่บอกได้เลยนะครับ เวลาผมวาดนี่ไม่มีเนียบให้เห็นนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะไม่ได้ชื่อว่าสายลวกนะ <laughs> นี่ นี่คือกระโปรงนะครับ เนี่ยก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ แล้วก็น่องขา นะประมาณนี้พอจบแล้วครับตรงนี้ อ่า แล้วนี่คือแขน นี่นิ้วมือนี่นิ้วโป้งนะครับ อ่า เราก็มาเติมให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ ให้มันดูดีขึ้นนิดนึง นี่นิ้วโป้ง อ่า นี่ครับ สเก็ตตอนสเก็ตเราแค่สเก็ตมั่วๆไปนะครับ แต่คราวนี้พอมาเรามาเติม detail แล้วก็จะมี มีนิ้วมีเล็บนิดนึง อืม เนี่ย เนี่ยประมาณนี้ครับ นี่คืออุ้งมือ โอเค นี่ครับ ประมาณนี้เลย แค่นี้ก็น่ารักแล้วนะครับ แล้วก็มาเติมทรงผมให้มันยาวสลวยปุ๊บ ผิวตามลมแบบนี้ครับ อ่า นี่ผม ผมของจิซุรุก็จะยาวๆแบบนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับ ขนาดวาดเองนี่ <laughs> ยังจะตกหลุมรักเหมือนกันเลยนะครับ ผมก็อยากจะเช่าแฟนแบบนี้บ้างจังอะ โอ้โห ยน่ารักจริงเว้ย ซีดเลย ผิวมิซุฮาระจิซุรุเนียนนุ่มทาถูทาถูด้วยสีเนื้อ สี่ศูนย์แปด ใช้สีทราย สี่ศูนย์หนึ่ง ผสมมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว สีผิวจะเปล่งปลั่ง แต้มเฉดเงาด้วยส้ม สี่ศูนย์หก มีวิตามินซีบำรุงผิวหนังให้ชุ่มชื้น ปัดแก้มให้สวยเหมือนลำไยไหชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ สีขาวมันคือแป้งตราหัวงู blend ผสมพันธุ์สีให้เข้ากันอย่างลงตัว หมักผมด้วย baby oil ม่วง เจ็ดศูนย์สอง รองพื้นแก้ปัญหาสีไม่เต็มหัว แต่อย่าลืมเว้นไฮไลท์ขาวไว้บ้าง ย้อมสีผมให้ออร่าพุ่ง หน้าสว่างขับผิว bright ด้วยสีน้ำตาล ห้าศูนย์เจ็ด ลิ้นละมุนด้วยชมพู หนึ่งศูนย์หนึ่ง เฉดเงาเสื้อปาดให้เข้มด้วยฟ้าสด สามศูนย์ห้า จุ่มสีเขียว สองศูนย์สาม ชุดให้แหกสับประงกกระจายความสวยของเม็ดสีด้วยฟ้าอ่อน สามศูนย์สอง ทับอีก layer ไฮไลท์ผมสดใสน่ารักด้วยชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ ละเลงม่วง เจ็ดศูนย์สอง เว้นสีขาวเป็นไฮไลท์แสงด้วย ช่วยประหยัดสีได้บ้าง ทับน้ำเงินเข้ม สามศูนย์หก อีกชั้น กระโปรงอย่างผิวกริ้วอย่างน่าฮักแววตาหวานจนมดตอมใช้น้ำตาล ห้าศูนย์หก เติมพริกขี้หนูสีแดง หนึ่งศูนย์ห้า เร่าร้อนอย่างร้อนแรง เสริมสีดำจนสะดุดรักใหญ่คนนี้ จิซุรุคือโอชิผมเอง